มีอาการ 3 อย่างนี้เป็นโรคเบาหวานแน่นอนนะครับ ใครนะครับที่มีอาการเหล่านี้นะครับอย่าวางใจรีบเช็คน้ำตาลในเลือดด่วนเลยนะครับ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ได้ อันดับแรกครับนั่นก็คือมีอาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนนะครับ สังเกตเลยว่าถ้าตอนกลางคืนนะครับเราตื่นขึ้นมาปัสสาวะประมาณ 3-4 รอบแบบนี้นะครับ อันนี้ให้สงสัยแล้วว่าน้ำตาลในเลือดอาจจะสูงก็ได้ เพราะว่าน้ำตาลจะพาน้ำนะครับมาที่ไตมาที่กระเพาะปัสสาวะของเราทำให้ปริมาณปัสสาวะของเราจะเยอะกว่าคนปกติ จึงส่งผลทำให้เรามีอาการปัสสาวะบ่อยนั่นเองครับ ต่อมานะครับข้อที่2ครับมีอาการเหนื่อยง่ายนะครับ คนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะนำน้ำตาลมาเป็นพลังงานได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับอาการเหนื่อยอาการเพลียก็จะเป็นเยอะขึ้น ต่อมานะครับอันที่3ครับมีอาการหิวบ่อยนะครับอยากกินน้ำอยากกินของหวานกินเท่าไหร่ไม่อิ่มสักทีนะครับแต่น้ำหนักไม่ขึ้นน้ำหนักลดลงแบบนี้ก็ให้สงสัยเช่นกันว่าอาจจะเป็นเบาหวานแล้วก็ได้ อย่ารอช้านะครับมีอาการใดอาการหนึ่งที่หมอบอกใน 3 อาการนี้นะครับให้ตรวจเช็คน้ำตาลในเลือดก่อนครับว่าเราเป็นเบาหวานหรือเปล่าครับ